สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังสถานีวิทยุกระจายเสียง 912 สำนักงานพัฒนาภาค 4 หน่วยบัญชาการฐานพัฒนามาติดตามภารกิจนักรบสีน้ำเงินกันค่ะ กองบัญชาการกองทัพไทยโดยหน่วยบัญชาการฐานพัฒนาโดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 43 สำนักงานพัฒนาภาค 4 หน่วยบัญชาการฐานพัฒนาจัดเจ้าหน้าที่ผสมเทียมให้บริการผสมเทียมโคโดยใช้น้ำเชื้อจากนตพ.ให้กับโคของราษฎรในพื้นที่มีจำนวนยอดโค 7 ตัวพร้อมให้คำแนะนำน้ำเชื้อสายพันธุ์โคของนตพ.การรักษาโคในขั้นต้นการให้ความรู้ในการป้องกันโรคลัมปีสกินโรคปากเท้าเปื่อยและได้ถ่ายทอดองค์ความรู้ความเข้าใจศาสตร์พระราชาในด้านเกษตรผสมผสานและเกษตรทฤษฎีใหม่ให้แก่ประชาชนณสถานีผสมเทียมบ้านห้วยทรายตำบลป่าบอนอำเภอป่าบอนจังหวัดพัทลุงและทางด้านหน่วยส่งเสริมการเกษตรและสหกรณ์ที่ 4 สำนักงานทหารพัฒนาหน่วยบัญชาการฐานพัฒนาดำเนินการผสมเทียมโคแม่พันธุ์ของหน่วยจำนวน 2 ตัวเพื่อสนับสนุนแจกจ่ายโคลูกผสมให้กับเกษตรกรตามแผนงานโครงการส่งเสริมการเลี้ยงโคเนื้อของนตพ.ต่อไปณข้อกรรมวิธีนกส4สทพนตพ.ตำบลสลุยอำเภอท่าแซะจังหวัดชุมพรและนี่คือภารกิจนักรบสีน้ำเงิน ปัทมาสากิการายงาน